แจกบัตรคิวครับภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นธรรมดารถพ่วงเท่านั้นเองครับเห็นไหม
โอ้โฮคนแน่น
เต็มเลยครับยืนรอคิวกันบอกว่าเป็นสตรีทฟู้ดนะครับ รถมอเตอร์ไซค์พ่วงไส้กรอกอีสานบัตรคิวครับนี่นะคุณยายคุณยายชื่อครับแต่เจ้าของชื่อว่าคุณปุญชยาจิระเพชรธาดาครับ
อ๋อ
สตรีทฟู้ดที่ว่านี้อยู่ย่านถนนนิมมานเหมินซอยเจ็ดกลางเมืองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับเปิดช่วงบ่ายสองโมงถึงค่ำนี่นะครับเมื่อไหร่ก็หมดเมื่อนั้นแหละครับ เรื่องราวที่เกิดความอร่อยนะครับมันจากฝีมือครับย่างย่างอยู่ตรงนี้ย่างหนึ่งคน มีเจ็ดรสชาติด้วยกันหมูธรรมดาหมูรสเปรี้ยวหมูรสเผ็ดหมูรสข้าวเอ็นไก่รสลาบไก่ไส้อั่วแล้วก็ไส้กรอกตับกระเทียมไม้ละยี่สิบบาทเท่านั้นเองเห็นไหมครับนี่นะเมนูนี้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยครับเพราะว่าอะไรครับคนต่างชาติมาแล้วหลงไหลฝรั่งมังค่าหรือชาติอื่นชอบว่าอย่างนั้นนะที่ขายดีที่สุดนะก็คือว่ารสตับกระเทียมแล้วก็ไส้อั่ว
เออ
ไม้เพียงยี่สิบบาทคิดดูก็แล้วกันท่านผู้ชมครับนี่นะ ขายนะครับคนย่างคนหนึ่งคนบรรจุใส่ถุงคนหนึ่งคนเก็บตังค์คนหนึ่ง
สามคน
เล่าให้ฟังเลยนะครับใช่สามคนเท่านั้นเองเงินเหรอนับไม่หวาดไม่ไหวครับ
เออ อุ๊ย
นี่นะยี่สิบบาทยี่สิบบาทบางคนนะครับมาเหมาเหมาเลยบางคนสั่งทางไลน์ครับส่งไปต่างจังหวัดนี่นะ
ห้าร้อยได้มั้ง ค่ะ
ก็มีครับก็รับให้เพราะฉะนั้น หลายคนนะครับว่าอารมณ์เสียจะไปกินของอร่อยนะครับพออารมณ์เสียทำไงครับบัตรคิวซะเลยเห็นไหมครับหน้าตาลูกค้านี่ก็ไม่ใช่คนเชียงใหม่นะครับคนกรุงเทพหรือคนที่อื่นด้วยนะครับมันเสน่ห์อยู่ที่ฝีมือเท่านั้นเองนะครับนี่ไส้กรอกอีสานเฉยๆแต่ปรากฏว่าคนขายนับเงินไม่ทันนี่ครับฝีมืออีกแล้วครับงานนี้นะ
อ้อ อืม เคล็ดลับน่าจะเป็นไส้กรอกเขามีหลายรสเนาะคุณสุวิทย์เพราะว่า
อืมครับ เออครับก็เจ็ดรสนะครับอืม
นั่นน่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย 3 โมง